ดูความคืบหน้างานก่อสร้างทางคู่ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะ ปูแผ่นนะครับคอนกรีตนะครับ สำหรับ งานก่อสร้างชานชาลานะครับ เป็นชานชาลาสูง เสมอระดับพื้นรถนะครับ หรือสูงจากสันราง 1 เมตร บวกกับอีก 10 เซนติเมตรครับ หรือ 110 เซนติเมตรนะ ซึ่งจะเป็น ดีไซน์ที่เป็นไปตามหลัก Universal Design นะครับ เพื่อรองรับผู้โดยสาร อำนวยความสะดวกผู้โดยสารทุกรูปแบบครับ ก็จะสามารถเดินขึ้นรถได้เลยไม่ต้องปีนบันไดนะครับ แล้วก็ ถ้ามีวีลแชร์นะครับ ก็สามารถเข็นเข้ารถได้เลย นี่ก็จะ สะดวก ในการขึ้นลงนะครับ มีความปลอดภัย
รถเข้าเทียบชานชาลาที่1ครับรถ ด่วนพิเศษทาง10 38นะครับต้นทาง สุไหงโกลกขึ้นไปทางสถานีกรุงเทพนะครับ ถ้ามารอรับญาติมิตรของท่านรถที่นี้รอรับได้ในชานชาลาที่1นะครับ